ของการเก็บเห็ดเผาะกันบ้างครับของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ ชาวบ้านหลายหมู่บ้านครับในพื้นที่ติดป่าอุทยานแห่งชาติแม่วงก์อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์เข้าป่าเก็บเห็ดเผาะสร้างรายได้กันเป็นกอบเป็นกำเลี้ยงครอบครัวช่วงฤดูฝน โดยแต่ละบ้านครับเชื่อไหมว่ามีรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือน มีแม่ค้าพ่อค้านะครับขับรถตระเวนรับซื้อถึงบ้านทุกวัน นายก้านยนตศาสตร์ ชาวบ้านบ้านใหม่แม่เลวาหมู่ที่ 24 ตำบลแม่เลนะครับอำเภอแม่วง บอกว่าในช่วงนี้นะครับฤดูการหาเห็ดเผาะของชาวบ้าน แต่ละวันชาวบ้านต้องเข้าไปแจ้งชื่อกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แม่วงนะครับเพื่อเข้าหาเห็ดออกมาขาย โดยแต่ละคนจะได้เห็ดเผาะออกมาขายวันละประมาณ 2-4 กิโลกรัม บางคนหาได้มากถึง 5 กิโลกรัมครับสร้างรายได้นับหมื่นบาทต่อครอบครัว เพราะจะขายหมดกันแบบวันต่อวัน ในขณะที่บางวันมีแม่ค้าเข้ามารับซื้อในหมู่บ้าน ซึ่งราคาอยู่ประมาณกิโลกรัมละ 250 ถึง 300 บาทนะครับตามสภาพความอ่อนแก่ของเห็ดที่ชาวบ้านหามาได้ ซึ่งในช่วงฤดูฝนนี้ชาวบ้านหาเห็ดสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวกันเป็นกอบเป็นกำครับ